สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนฝรั่งนะครับ คลิปนี้ ก็จะมา อธิบายนะครับ การทำ ผลของฝรั่งของที่สวนนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะเพราะว่าทางสวนเนี่ย คือมีแนวความคิด จะทำทำผลให้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้เว้นช่วงนานนะฮะ ก็ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ การการแต่งกิ่งนะครับ หลังจากที่เราเอาผลออกแล้วเนี่ย นะครับ ไม่ไม่ให้ไม่แบบว่าเอาออกหมดก็ได้นะครับ อาจจะเหลือบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะฮะทีนี้ นับไปอีก นะครับ ประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ เราก็จะมีลูกลูกฝรั่งผลฝรั่งเล็ก ๆ นะครับ ซึ่งก็จะออกมาด้วยประมาณนี้นะฮะ หลังจากที่เราแต่งกิ่งไปสองเดือนครึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะแต่งลักษณะแบบนี้นะครับ คือไม่ไม่ได้แต่งแบบ ตัด ตัดโหดนะครับ ก็คือแต่งลักษณะ พอสมควรให้โล่งให้โปร่งนะครับ ทีนี้เนี่ย เออเราก็จะห่อรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะได้ผล ประมาณสัก ห้าสิบผลอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ถัดไปอีกนะครับ หลังจากที่เราห่อห่อ ห่อผลชุดนี้แล้ว ถัดไปอีกเอ่อสองเดือนครึ่งนะฮะ ผลชุดนี้ก็ ก็จะพร้อมเก็บ นะครับ ทีนี้ไอ้กิ่งที่พวกเราแต่งเนี่ยฮะแต่งแต่งไว้เนี่ยมันก็จะแทงออกมาใหม่นะครับ ซึ่งสองเดือนครึ่งนี่ มันก็จะวนกลับมาว่าให้เราเนี่ย มาห่อได้อย่างนี้อีก นะครับ นี่นี่คือ วิธีการของสวนนะครับที่ทำนะฮะก็คือตอนนี้ก็เก็บผลผลิตออกไป เยอะแล้วนะก็เหลือไม่กี่ลูกก็เลย ถึงถึงเวลาอันสมควรนะครับ ลูกเขาก็โตแล้ว นะครับ ก็สมควรห่อนะฮะ นี่คือวิธีการที่สวนทำทำผลนะครับ ทำต่อเนื่อง ให้ผลเขาออกต่อเนื่องมีกินนะครับ ทั้งปีเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อท่านใดสนใจหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ถามได้นะครับ ใต้โพสต์นะ